ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่สวยเลยนะครับอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นที่นา นะครับ ออยู่คนละฝั่งถนนนะครับถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับ ตรงไปด้านหน้านี้นะครับจะเข้าบ้านกุงนะครับ จะเข้าไปหมู่บ้านบ้านกุงนะครับไปถนนเส้น สองพันหก นะครับจากตรงนี้ไป ถนน สองพันหก นะครับสองกิโลนะครับ แต่รอบข้างนี้จะมีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับ แล้วถ้าไปด้านนี้นะครับก็จะเข้าไป ไปบ้าน ท่าทองดำนะครับแล้วก็ออกไปถนน หมายเลขสามศูนย์สี่นะครับไปออกตลาดขุนวิชัยนะครับตรงนี้จะไปได้นะครับจากตรงนี้ไปตลาดขุนวิชัย ระยะทาง สิบสี่กิโลนะครับแต่จากตรงนี้ออกไปถนนลาดยางก็ระยะทาง รู้สึกจะสี่ สามกิโลนะครับออกไปจากเนี้ยตามถนนคอนกรีตไปสามกิโลก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับถนนลาดยางก็จะอยู่ตรงต้นยางสูงๆที่มองเห็นปลายนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับจะติด คลองชลประทานนะครับเขาเรียกหนึ่งคลองสองถนนนะนะฮะ หนึ่งคลองสองถนนนะครับ เดี๋ยวบัตรให้ชมสภาพแวดล้อมรอบข้างก่อนนะครับตรงนั้นที่มองเห็นเสาตรงนั้นจะเป็นโรงงานไทเคน นะครับเป็นโรงงานไทเคนแล้วหน้าโรงงานไทเคนเนี่ย จะเป็นอ่าอบต.บ่อทองแล้วก็เป็นถนนเส้น สามสามถนนสุวรรณสอนนะครับ นะอ่าคือหน้าโรงงานออกไปก็เป็นอบต.บ่อทองแล้วก็เป็นถนนสุวรรณสอนเส้นสามสาม จากตรงนี้ไปถนนสุวรรณสอนนะครับเส้นสามสามนะครับระยะทาง เก้ากิโลนะครับออกไป จากแปลงที่จะขายเนี่ยออกไปสองกิโลก็เป็นถนน เส้น สองพันหก นะครับ แล้วขี่ตามถนนเส้น สองพันหก ออกไปอีกเจ็ดกิโล ก็จะเป็นถนนสุวรรณสอนเส้นสามสามนะครับออกจากแปลงที่จะขายออกไปเนี่ย ระยะทาง นะครับ รวมแล้วเก้ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวบัตรจะชี้แจงให้รับทราบก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับเนื้อที่โฉนด มันสิบไร่สองงาน สิบไร่สองงาน หกสิบห้าตารางวานะครับแต่คุณพี่ ท่านหนึ่งนะครับได้แบ่งขายได้ได้แบ่งซื้อไปนะครับแบ่งซื้อไปแล้ว ตั้งแต่เสาตรงนี้นะครับ ยาวเข้าไปนะครับตามตามธงเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็คือเขาแบ่งขายตรงนี้ไป เนื้อที่สี่ไร่นะครับแบ่งขายไปแล้วนะครับขายให้คนอื่นไปแล้วแล้วก็ได้แบ่งแยกโฉนดรางวัดออกไปแล้วนะครับก็จะตามเสาเนี่ย นะครับตามเสาปูนขาวๆเนี่ยนะครับ ก็คือแบ่งตรงนี้ไปนะครับสี่ไร่ นะครับ แล้วที่ที่ต้องการจะขายนะครับก็จะติดถนน อ่าเนี่ยถนน เลียบคลองนะครับคลองชลประทานก็ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำ นะครับปล่อยน้ำให้ให้คน ได้ใช้สอยนะครับเนี่ยนะครับเป็นคลองปูนเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เป็นคลองปูนเล็กๆอย่างนี้นะครับก็ ก็จะปล่อยน้ำให้ให้ใช้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ นะครับยามแล้งก็จะปล่อยมานะครับแล้วยามฝนก็ถ้ามันจะเต็มก็ปิดไว้นะครับ นี่นะครับหนึ่งคลอง สองถนนนะครับถนนด้านนู้นเป็นถนนคอนกรีตนะครับแต่ด้านเนี้ย ปกติคนจะไปเที่ยวฝั่งนู้นนะครับแล้วฝั่งเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีคนเที่ยวนะครับก็ ก็ถนนก็จะ พอๆกับถนนคอนกรีตนะครับประมาณหกเมตรนะครับ หนึ่งคลองสองถนนนะครับ ปกติเขาจะให้ทำวิ่งเที่ยวฝั่งนู้นแล้วก็กลับฝั่งนี้นะครับแต่ เรื่องจากฝั่งนี้ไม่ได้มีการบำรุงก็ก็วิ่งฝั่งนู้นนะครับไปไปมาๆอยู่ฝั่งนู้น เพื่อนบ้านนะครับตรงข้ามก็เป็นสวนกล้วยนะครับปลูกบ้านมีเพื่อนบ้าน นะครับเต็มเลยนะครับแล้วก็เนี่ยที่มองเห็นหลังคาเขาโขงขาวเนี่ยนะครับเขาก็ออกมาอยู่กัน เนี่ยนะครับที่ก่อไฟก่อฟืนกันเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องที่ดินที่ต้องการจะขาย นะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายเนื้อที่หกไร่นะครับหกไร่ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับยาวตามเสาไปเนี่ยนะครับ แล้วก็คือฝั่งทางนี้นะครับตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ย ยาวไปนะครับ ก็คือยาวไปถึงกระท่อมนู้นเลยนะครับนั่นน่ะ นะครับก็คือหน้ากว้างติดถนนอ่าเลียบคลองเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าร้อย ประมาณสักร้อยยี่สิบเมตรนะครับ แล้วลึกเข้าไปก็พอกับเขาเลยนะครับเนี่ยลึกเข้าไปนะครับ ก็ประมาณสักอ่าร้อยกว่าเมตร ร้อยห้าสิบเมตรได้นะครับแล้วจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัดไปหาตรงมุมกระท่อมนู้นนะครับแล้วก็แล้วก็ตัดตรงมาหากระท่อมนะครับตามเส้น พิกัด เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงจำลองนิดนึงนะครับแล้วก่อนที่จะพาเดิน เดินไปชมพื้นที่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางนิดนึง นะครับเอากันกลางแจ้งอย่างนี้เลยนะครับ รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับรูปแปลงจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ปกติโฉนดใบนี้นะครับเนื้อที่สิบไร่สองงานหกสิบห้าตารางวาก็คือจะควบคุม ล็อกนี้ด้วยนะครับก็คือรูปแปลงจะจะหน้ากว้างแบบนี้นะครับแล้วก็ยาวมาสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นะครับสี่เหลี่ยมแบบนี้แต่แปลงนี้ของเพื่อนบ้านนี่ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เป็นคลองนะครับเป็นคลอง และตรงนี้ก็เป็นอ่าคลองนะครับเราจะมีถนนเลียบคลองนะครับแต่อันนี้จำลองขึ้นมาคร่าวๆเฉยๆนะครับ แบ่งขายไปสี่ไร่นะครับเนื้อที่สิบไร่สองงาน อ่าหกสิบห้าตารางวาแบ่งขาย ให้เพื่อนไปสี่ไร่นะครับก็คือตรงนี้ นะครับ ที่บัตรถ่ายครั้งแรกเนี่ยนะครับ แล้วจะเหลือหกไร่สองงาน หกสิบห้าตารางวาก็ตั้งแต่เสาปูนที่บัตรแจ้งไปนะครับแล้วก็ยาวมาเนี่ย ประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับแล้วก็ ลึกเข้าไปก็ร้อยกว่าเมตรเช่นกันรูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็คือ นาบิ้งนี้นะครับ ยาวตามเสาปูนไปแล้วก็คือนานี่เลยนะครับ ในแปลงนะครับก็จะเป็นล็อกอยู่นะครับก็คือเนี่ยนะครับจะเป็นล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อก สี่ห้าหกหกล็อกเนี่ยนะครับก็คือที่ต้องการจะขาย เนื้อที่หกไร่สองงานหกสิบห้าตารางวานะครับ ตั้งอยู่บ้านกุงตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับจะห่าง จะห่างไฟฟ้าอยู่ก็ประมาณสัก ร้อย ประมาณร้อยห้าสิบถึงถึงร้อยแปดสิบเมตรนะครับประมาณนั้น นะครับประมาณสัก อ่า ก็รวมๆนะครับน่าจะอยู่ประมาณสัก ร้อยแปดสิบเมตรได้นะครับประมาณนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมนะครับตรงนี้จะเป็นทาง สะพานข้ามนะครับสำหรับ ให้คน ถ้าเกิดปรับถมตกแต่งเนี่ยเราเอารถข้ามได้เลยนะครับก็คือตรงเนี้ย นะครับก็เป็น สะพานนะครับ ที่ทาง กรมเจ้าท่านะครับทางแนวคลองเนี่ยเขาทำไว้นะครับเราสามารถเอา เอารถข้ามได้นะครับตรงนี้นะครับ แต่เรื่องจากฝั่งทางเนี้ยไม่มีคนเที่ยวนะครับเขาก็เลยไม่ได้เอาดินมาถมตรงเนี้ยนะครับเพื่อจะเอารถวิ่งข้ามไปข้ามมานะครับ ก็ตั้งแต่ ที่บัตรถ่ายนะครับเดี๋ยวบัตรจะให้ชมนะครับ นี่เลยนะครับมาถึงตรงนี้ นี่นะครับหกไร่นะครับก็มาถึงตรงนี้เลยนะครับก็ถึงทางตรงเนี้ย นะครับก็คือตั้งแต่แนวกระท่อมตรงเนี้ยนะครับแนวทางตรงเนี้ย อ่าตรงเลยกระท่อมไปนะครับก็ แล้วก็ตัดสี่เหลี่ยมนะครับ ไปหาหลักธงนะครับที่มองเห็น หลักธงนี่เลยนะครับหลักธงที่มองเห็นเนี่ยนะครับ หน้ากว้างก็ประมาณร้อย อ่าน่าจะอยู่ประมาณร้อย ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเมตรนะครับหน้ากว้างตั้งแต่มุมด้านนี้ไปถึงอีกมุมหนึ่ง นะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไปก็ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบเมตรนะครับรูปแปลงสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับเนื้อที่หกไร่ สองงาน หกไร่สองงานหกสิบห้าตารางวานะครับ ตั้งอยู่บ้านกุงนะครับตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ทางเส้นนี้ก็สามารถวิ่งออกไปได้นะครับ สามารถเอารถวิ่งออกได้เลยนะครับก็มีเพื่อนบ้านนะครับไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นที่มองเห็นเสาขาวๆนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณสักสองร้อยเมตรเราก็สามารถที่จะ เอาเสาข้ามมาแล้วก็เดินเสามาได้เลยนะครับก็สามารถต่อไฟใช้ได้เลย นะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับส่วนใหญ่เขาจะออกมาอยู่กัน ที่โล่งๆอย่างเงี้ยนะครับมีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับ ทิวทัศน์วิวเขาแล้วก็จากตรงนี้ไป นิคมบ่อทองนะครับนิคมเปิดใหม่นะครับระยะทางแปดกิโลเท่านั้นเอง นี่นะครับ จากตรงนี้ไปนิคมบ่อทองแปดกิโลนะครับแล้วออกไปถนน หมายเลขสามสิบสามนะครับทาง ถนนสุวรรณสอนนะครับจากตรงนี้ไปเก้ากิโล นะครับนี่เลยนะครับแปลงนี้เลย นี่นะครับ ที่มองเห็นโรงงานนั้นเป็นโรงงานไทเคนนะครับเป็นโรงงานกระดาษนะครับ แล้วหน้าโรงงานก็จะเป็นอบต.บ่อทองนะครับ ตรงนี้นะครับคุณพี่เจ้าของนะครับหกไร่สองงานเนี่ยนะครับ คุณพี่เจ้าของตั้งราคาไว้นะครับไร่ละสองแสนห้าหมื่นบาท นะครับราคานี้ ยังลดหย่อนต่อรองได้นะครับเป็นที่นาโล่งๆอย่างนี้ แล้วก็คนละฝั่งคลองนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะปรับถมตกแต่งหรือว่าเอารถไถมาดันนี่ก็รถวิ่งได้สบายเลยนะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้เลย ทางเจ้าของนะครับต้องการที่จะขายนะครับต้องการที่จะขายด่วนนะครับตรงนี้ นะครับสนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับ นี่เลยนะครับเป็นที่นาโล่งๆอย่างนี้ นะครับ สำหรับคุณคุณท่านใดที่ชอบที่นานะครับหรือว่า ต้องการทำเป็นโคกหนองนาก็อาจจะขุด ขุดบ่อด้านหลังไว้สักหนึ่งไร่นะครับก็เอาดินมาถมเนี่ยก็จะได้ พื้นที่ทำบ้านสวยๆเลยนะครับ อยู่กลางทุ่งอย่างนี้ โฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จอนะครับ โฉนดนี่เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับแล้วก็มีการ รางวัดแบ่งแยกไปแล้ว นะครับก็เหลือจากตรงเนี้ยไปเนี่ยนะครับหกไร่สองงานหกสิบ ห้าตารางวานะครับ ราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนให้ทุกอย่างนะครับส่วนจะต่อรองยังไงก็มาคุยกับ ตัวเจ้าของได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ออกไปนี่ไม่ไกลนะครับก็ออกไป ถนนเส้น สองพันหก นะครับ ถนนเส้น สองพันหก มันจะตัดจากถนนเส้น สามสิบสาม สุวรรณสอน ออกไปถนน สามห้าเก้า นะครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนน สามห้าเก้า นะครับระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ออกไปถนน สามห้าเก้า ตรงนี้ไปบ้านกุงแล้วก็วิ่งเลยไปก็เป็นวังตะเคียน นะครับออกวังตะเคียนก็ออกวังท่าช้างนะครับก็จะออกถนน สามห้าเก้า เลยนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดกิโล สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับแล้วก็เปรียบเทียบจาก ชลบุรีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ฉะเชิงเทราร้อยสามกิโลเท่านั้นนะครับคุณคุณท่านใดที่ชอบที่นานะครับต้องการซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ อ่าหนึ่งติดคลองชลประทานด้วยนะครับหนึ่งคลองสองถนน นะครับห่างไฟฟ้าอยู่ร้อยกว่าเมตรเท่านั้นนะครับอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็บรรยากาศโล่งๆมีทิวทัศน์วิวเขา นะครับมีทิวทัศน์วิวเขาแล้วก็อยู่ใกล้นิคมบ่อทองจากตรงนี้ไปสี่แยกกบินบุรีนะครับระยะทางสิบห้ากิโลนะครับ สี่แยกกบินบุรีก็จะเลยโรงงานไทเคนลงไปนะครับเนี่ยโรงงานไทเคนที่มองเห็นเนี่ยนะครับ แล้วอ่า ไปจากตรงนี้ออกไปตรงนี้ไปตลาดขุนวิชัยก็ ระยะทางสิบสี่กิโลเท่านั้น นะครับ ระดับที่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นที่นา ระดับเดียวกันนะครับแต่ตรงเนี้ย ข้าวค่อนข้างจะงามนะครับ นะครับก็สามารถซื้อเก็บไว้ก่อนได้เลยนะครับ ภายในสามเดือนก็เกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวออกเราก็สามารถปรับถมตกแต่งได้เลยนะครับ ประจวบกับพอดีเข้าหน้าแล้งพอดีนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็ยังไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีน้ำท่วมนะครับตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะครับเราต้องอาศัยน้ำคลองชลประทานนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง นะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่หนึ่งคลองสองถนนนะครับตั้งอยู่บ้านกุง ตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่ดินหกไร่นะครับหกไร่สองงานหกสิบห้าตารางวานะครับเป็นที่นานะครับ ตั้งอยู่บ้านกุงตำบลกบินอำเภอกบินบุรีโอตำบลบ่อทองนะครับต้องขออภัยด้วย อันนี้เขาก็มาทำกระท่อมนะครับอยู่นะครับดู ข้าวนะครับนั่งชมวิวธรรมชาตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ